ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi G-Wagon คันนี้เป็นปี 2002 ครับ วางเครื่อง J มานะครับคันนี้เกียร์อัตโนมัติติดแก๊สขับดีประหยัดเล่มพร้อมโอนข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถคันนี้น่าจะเหมาะคนที่อยู่ใกล้ไปดูรถได้แล้วก็ดูรถเป็นนะครับไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบเอกสารแล้วเท่านั้นนะครับ รถอยู่อำเภอสรรคบุรีชัยนาทสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว